ขณะที่คาซึกิกำลังคำนวณรายรับรายจ่ายครับเขาก็ได้พบว่าตอนนี้เนี่ยเงินเก็บของเขาได้เริ่มหมดแล้วคาซึกินี่เครียดเลยครับเรากำลังจะถังแตกเลยเหรอเนี่ยฉันเกลียดเงินเก็บในธนาคารไปซื้อของให้กับเบลลี่จังไปโรงเรียนอนุบาลและก็ทำห้องให้เธอเกือบหมดส่วนเจ้าเลนนะครับก็ยังไม่รู้ว่าทำไมทั้งคู่นี่ถึงถังแตกครับคาซึกิก็ขึ้นเลยเล่ก็เราตกงานไงฟ้าเฮ้อถ้าเป็นแบบนี้นะเราจะต้องตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วแหละเลเนี่ยก็บ่นนะว่าใช้เบียร์ถูกๆใช่เปล่าคาซึกิเนี่ยก็แบบตูก็ทำอยู่นี่ไงซึ่งคาซึกินะครับเป็นคนชอบดื่มเบียร์คาซึกิก็คิดนะว่าเขาเนี่ยจะให้เรเนี่ยหยุดซื้อเกมใหม่สักทีเพราะช่วงนี้เนี่ยเงินหมุนไม่ทันและก็จะไปซื้อพุดดิ้งมากินด้วยเลกับเมลี่จังนี่เวอร์เลยครับเย้ยจะเอาจริงอย่างนั้นเหรอป้าป๋าสงสารน้องจริงๆคาซึกิก็บอกนะว่าถึงแม้ว่าจะดูเย็นชาก็เถอะแต่นี่ก็ทำไปเพื่อทุกคนนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็บ้านเราแตกแน่ๆเลกับเมลี่จังนี่ก็มองแรงเลยครับคาซึกินี่ก็แบบช่วยไม่ได้แล้วนะถ้าหากมันเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยคงจะต้องใช้ทางเลือกสุดท้ายแล้วเพราะงั้นเลยเคียวจังช่วยเอางานมาให้พวกเราทีจะให้พวกเราทำอะไรก็ได้เฮ้ยเล่แกก็มาขอด้วยสิเคียวจังเนี่ยก็ดูท่าจะงอนๆอยู่ครับถามว่าแน่ใจเหรอพร้อมที่จะกลับมาอีกครั้งจริงหรือเปล่าก่อนที่เคียวนะครับจะได้เอาแฟ้มงานเอกสารเนี่ยมามอบให้สองหนุ่มครับเพื่อให้สองหนุ่มเนี่ยทำการสอดแนมแล้วก็เก็บข้อมูลเป้าหมายมาตอนนี้ฉันจะให้พวกนายทำงานเล็กๆไปก่อนเพราะฉันยังไม่ไว้ใจให้พวกนายไปทำงานใหญ่คาซึกิเนี่ยก็รับมานะครับมันก็ช่วยไม่ได้แหละเพราะช่วงนี้นี่ถังแตกเลเนี่ยก็แบบเองแน่ใจเหรอวะซึ่งเคียวจังเนี่ยก็ใจร้ายมากครับให้เวลาสองหนุ่มแค่หนึ่งสัปดาห์แต่มันก็ช่วยไม่ได้เลยครับเพราะว่างานข้อมูลเนี่ยต้องเร่งหน่อยเพื่อให้นักฆ่าเนี่ยทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นซึ่งสองหนุ่มก็รับมาครับก่อนที่จะขอตัวกลับบ้านพอกลับไปถึงบ้านครับคาซึกิเนี่ยก็ทำการแบ่งหน้าที่ครับเขาเนี่ยจะตรวจสอบประวัติของเป้าหมายส่วนเลนี่ต้องไปสอดแนมเลก็บอกนะว่าไองานนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานนายหรอกเหรอคาซึกิเนี่ยก็แบบเงียบไปเลยพูดเหมือนว่าตอนนี้เลือกได้แน่ทว่าตอนนั้นนะครับครูแอนนาก็ได้โทรมาพอรับสายครูแอนนาครับครูแอนนาก็บอกว่าคุณพ่อคาซึกิคะอีกไม่กี่วันเนี่ยห้องยีราฟจะหยุดเรียนนะคาซึกิเนี่ยก็ตกใจมากเลยครับอะไรนะครับหมายความว่ายังไงพอไปถึงโรงเรียนครับก็ปรากฏว่าช่วงนี้นี่มีการแพร่ระบาดของโรคครับทำให้โรงเรียนหลายแห่งต้องปิดชั่วคราวคาซึกินี่เวอร์เลยครับแล้วตูจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ยจากนั้นครูแอนนาก็ได้พามิลิจังนะครับมาพบคุณพ่อน้องนี่ก็วิ่งไปกอดขาคุณพ่อเลยส่วนคาซึกินี่ก็แบบไม่มีความสุขเลยสักนิดตูระหว่างทางกลับบ้านเลก็ถามเราว่าเรื่องงานจะทำยังไงดีวะคาซึกิก็บอกไม่รู้เหมือนกันครับคิดว่าน่าจะให้หนึ่งในพวกเขาเนี่ยเฝ้ามิลิจังอยู่บ้านและอีกคนก็ออกไปทำงานและในตอนนั้นนะครับมิลิจังเนี่ยก็อยากไปสวนสาธารณะแต่พ่อก็บอกว่าบ่ได้หรอกลูกตอนนี้พ่อต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้องได้ยินเนี่ยก็ตาลุกวาวเลยครับงานเหรอมันเป็นงานแบบไหนคาซึกิถึงกับสะอึกเลยครับพยายามหาทางมาโกหกลูกแต่ก็คิดไม่ออกครับก่อนที่จะบอกว่าโตขึ้นเดี๋ยวก็รู้เองแหละไม่ต้องไปสนใจหรอกน้องก็บอกว่าก็แหมการบ้านหนูนี่นาอาจารย์บอกว่าให้ไปถามพ่อแม่ว่าพวกเขาทำงานอะไรยังไงและก็ให้หนูเนี่ยเอาไปเล่าให้ทุกคนในห้องฟังคุณพ่อเนี่ยทำงานบริษัทใช่ป่ะทำงานร้านสะดวกซื้อใช่ไหมแต่พ่อก็บอกว่าไม่ใช่ทั้งหมดเลยครับน้องนี่ก็ยิ่งสงสัยครับว่าพ่อนี่ทำงานอะไรสองพ่อนี่ก็คิดหนักเลยครับเพราะไม่รู้ว่าจะบอกน้องยังไงดีเลเนี่ยก็กัดจะชิ่งนะครับฉันขอไปสอดแนมก่อนละแต่ถ้าว่าบิลลี่จังก็ได้เข้าไปขวางไว้ครับพ่อเลคะจะไปไหนมาให้ไปล็อกบอกมาซะว่าพ่อเลน่ะทำงานอะไร น้องนี่ถามพ่อเลครับด้วยแววตาที่กลมโตด้วยความสนใจแต่สิ่งที่ได้มาก็คือเลนี่พยายามเดินหนีครับน้องก็รีบเข้าไปกระโดดกอดขาพ่อไม่ได้นะอย่าเดินหนีสิหนูอยากเห็นพ่อทำงานหนูไปด้วยคาซากินี่ก็ปวดหัวเลยครับแล้วจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ยในคืนนั้นครับขณะที่มิลิจังกำลังหลับในห้องนอนของเธออย่างมีความสุขสองพ่อเนี่ยก็มานั่งปั่นประวัติครับซึ่งคาซากิเนี่ยก็ถึงกับทิ้งงานบ้านมาเลยครับเพื่อทำงานหลักให้เสร็จส่วนเลเนี่ยก็เพิ่งกลับมานะครับจากการสอดแนมคาซากิก็บอกเลว่าอย่าเพิ่งไปนอนนะคืนนี้พวกเราจะต้องทำงานทั้งคืนและก็ต้องมานั่งเลือกรูปกันเลเนี่ยก็แบบไม่ไหวแล้วครับหน้าเนี่ยมุดพื้นแล้วพ่อคาซึกิก็เลยจิกหัวพ่อเลขึ้นมาครับให้มาทำงานตอนเล่นเกมเนี่ยเองยังเล่นโต้รุ่งได้เลยมานี่อย่าอู้ในเมื่อเลไม่ไหวแล้วนะครับคาซึกิเนี่ยก็ตัดพ้อว่ามีหวังงานของพวกเราเนี่ยคงไม่ทัน deadline แน่นอนคงต้องไปขอคำแนะนำจากเคียวแล้วสินะแล้วจากนั้นในเช้าวันต่อมาครับในขณะที่มิลิจังกำลังดูทีวีอยู่นั้นพ่อคาซึกิก็ไปปลุกพ่อเลครับที่กำลังนอนอยู่เพื่อให้เขาได้มาเฝ้ามิลิจังครับเพราะว่าคาซึกิจะออกไปข้างนอกซึ่งเลเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาครับเป็นสภาพที่แบบว่าให้กูนอนเถอะถึงแม้จะดูเหมือนทุกครั้งครับแต่รอบนี้เนี่ยก็หนักกว่าทุกทีในขณะที่พ่อคาซึกิกำลังจะออกนอกบ้านครับมิลิจังเนี่ยก็แอบอยู่ด้านหลังนะก่อนที่จะพุ่งเข้ามาหาพ่อครับบอกว่าหนูอยากออกไปข้างนอกด้วยแต่พ่อก็บอกว่าไม่ได้หรอกนะพ่อจะไปทำงานไปเล่นกับพ่อเลนุ่นมิลิจังนี่ก็โกรธเลยครับพ่อนี่ไม่ยอมเล่นด้วยแถมยังทิ้งหนูออกไปข้างนอกคนเดียวอีกมิลิจังนี่ก็เลยไปกวนพ่อเลที่กำลังหลับอยู่ครับแต่พ่อเลนี่ก็ทำยังไงก็ไม่ยอมตื่นนะครับน้องนี่ก็เริ่มโกรธละทั้งพ่อเลทั้งพ่อคาซึกิเลยไม่สนใจมิลิจังสักนิดน้องมิลิจังนะครับก็เลยแอบออกจากบ้านกะจะตามพ่อคาซึกิไปแต่พอวิ่งมาถึงลิฟต์ครับลิฟต์ของพ่อนี่ก็ดันปิดพอดีน้องก็หันซ้ายหันขวาครับก่อนที่จะเห็นบันไดลงไปชั้นล่างซึ่งน้องค่อยๆตามพ่อไปครับวันนี้แหละหนูจะได้เห็นพ่อทำงานส่วนเจ้าคาซึกิมันก็เดินไปง่วงไปนะครับโดยไม่รู้ว่ามิลิจังเนี่ยสะกดรอยตามมาคนรอบๆเห็นมิลิจังนะครับก็ต่างพากันเอ็นดูนึกว่าพ่อลูกเนี่ยกำลังเล่นสะกดรอยตามกันในระหว่างที่ตามพ่อคาซึกิอยู่นั้นครับมิลิจังเนี่ยก็เห็นพี่สาวอกโตคนหนึ่งครับกำลังเดินสายอาดๆมาเลยน้องเนี่ยก็จ้องตาเป็นมันเลยครับสวยชะมัดก่อนที่น้องจะได้เลียนแบบท่าเดินของเธอครับและมิลิจังก็ได้ตามพ่อคาซึกิไปจนถึงตอกร้านของเคียวจังครับซึ่งน้องก็ได้ไปเจอหมาตัวหนึ่งน่ารักมากๆน้องก็เลยเข้าไปเล่นกับมันครับพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยเอ้าพ่อหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้น้องเนี่ยก็วิ่งไปวิ่งมาแถวนั้นครับมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่เจอทางด้านเลนะครับเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาและก็ได้พบว่าบ้านไม่มีใครอยู่เลยพอไปเช็คห้องมิลิจังครับก็พบว่าน้องไม่อยู่ห้องเลเนี่ยก็แบบชิบหายละมิลิจังดันหายตัวไปทางด้านคาซึกินะครับเขาก็ได้ไปขอคำแนะนำจากเคียวแต่ด้วยบรรยากาศที่สุดมาคู่ของหนุ่มเคียวนะครับคาซึกินี่ก็รู้สึกอึดอัดมากๆจนเขาได้พูดออกมาไม่เต็มคำแถมอีกฝ่ายนะครับก็ยังกดดันเรื่องงานอีกต่างหากคาซึกินี่ก็ถึงกับหน้าเขียวเลยครับก่อนที่จะพูดว่าฉันอยากจะได้คำแนะนำของนายนะถ้าว่าในตอนนั้นมือถือคาซึกิก็ได้ดังขึ้นครับคาซึกิก็โวยใส่เลเลยครับว่าตอนนี้เคียวจังกำลังโกรธตูอยู่เว้ยโทรมาทำไมเนี่ยพอได้รู้ว่ามิลิจังหายตัวไปครับคาซึกินี่ก็แบบนี่เองล้อเล่นใช่ไหมฉันบอกให้ดูแลน้องดีๆไง ตอนที่ตูไม่อยู่บ้านทางด้านมิริจังครับน้องก็วิ่งหาพ่อไปไกลมากๆซึ่งน้องเด็กก็เครียดเลยครับหลงทางซะแล้วเราก่อนที่น้องจะได้วิ่งกลับทางเดิมครับและกลับไปหาพ่อที่แถวตรอกในขณะเดียวกันครับคาซึกิก็ได้กลับบ้านมาและก็ดุเลไปพางนะครับหามิริไปพางแต่น้องเนี่ยก็ไม่อยู่สักที่ในบ้านเลยทั้งสองพ่อนะครับก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านเพราะคิดว่าน้องเนี่ยออกไปข้างนอกแน่ๆซึ่งพ่อพ่อนะครับก็หาไปทุกที่เลยที่เขาคิดว่าน้องจะไปไม่ว่าจะเป็นถามแม่บ้านไปสวนสาธารณะโรงเรียนแต่ก็หาน้องไม่เจอครับส่วนทางด้านมิริจังตอนนี้ครับน้องก็ได้กลับมาที่ร้านกาแฟของเคียวซึ่งน้องก็วิ่งไปวิ่งมาแถวนั้นครับก่อนจะเดินชนกับคุณลุงน่ากลัวคนหนึ่งจนน้องนี่ล้มลงครับคุณลุงเนี่ยเป็นคนน่ากลัวมากๆตัวก็ใหญ่ผิวสีขาวซีดสายตาเย็นชาลุงแกค่อยๆหิ้วมิริจังขึ้นมาครับแล้วก็จ้องน้องเขม็งเลยน่ากลัวมากๆซึ่งน้องก็ขอโทษครับที่วิ่งไปชนลุงแต่ลุงก็แค่อุ้มน้องขึ้นมาครับเพราะเห็นว่าน้องล้มก่อนที่ลุงจะได้เดินจากไปโดยไม่สนใจครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมิริจังก็ได้พบกับเคียวจังครับที่ออกมาดูว่าคุณลุงคนเมื่อกี้นี่ทำอะไรซึ่งคุณลุงคนเมื่อกี้นะครับก็เป็นนักฆ่าที่มาทำงานแทนพวกคาสกินะครับส่วนทั้งสองพ่อนะครับทั้งคู่เนี่ยก็วิ่งมาเจอกันที่ร้านของเคียวคาสกิเนี่ยก็แบบไม่ได้แล้วเราต้องแจ้งตำรวจเลเนี่ยก็แบบแน่ใจเหรอวะคาสกิเนี่ยก็แบบมันมีทางเลือกอื่นด้วยเหรอวะบางทีมิริจังเนี่ยอาจจะโดนลักพาตัวไปแล้วก็ได้พอคาสกิตอนนี้เริ่มสติหลุดแล้วครับและก็คิดว่าถ้าหากเจอไอ้โจรลักพาตัวเนี่ยเขาจะจับมันหั่นเป็นชิ้นๆเจาะลูกตาจับเผานั่งยางบลาบลาบลานะครับวิธีการทรมานต่างๆเนี่ยเลก็พูดขึ้นมานะว่าฉันหิวน้ำว่ะคาสกินี่ก็แบบตูจะฆ่าเองเป็นคนแรกเลยไม่หิวน้ำบ้าเลยตอนนี้จากนั้นทั้งสองพ่อนะครับก็ได้เข้าไปที่ร้านของเคียวจังเพื่อหาอะไรดื่มคลายเหนื่อยครับก่อนที่พ่อจะได้เจอกับมิริจังนะครับที่กำลังดื่มน้ำส้มอยู่พ่อคาสกิถึงกับตาถลนเลยครับมิริจังมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยก่อนที่เขาจะได้เข้าไปกอดลูกสาวครับฉันตามหาเธอไปทั่วเลยนะมิริจังมิริจังก็บอกว่าขอโทษนะคะคุณพ่อก่อนที่เคียวจังจะได้หันมาครับและก็พูดว่าเมื่อกี้พูดว่าพ่ออย่างนั้นเหรอคาสกินี่ก็ถึงกับแบบชิบหายแล้วก่อนที่จะหันไปพูดกับน้องมิริจังครับว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยคงกังวลแทบบ้านแน่ๆแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วน้องก็งงเลยครับเอ้าพ่อพูดอะไรของพ่อเนี่ยซึ่งคาสกินะครับก็พยายามเนียนต่อว่าดีจังเลยนะที่นายเจอมิริจังและก็ช่วยเธอไว้เคียวจังก็บอกว่าฉันก็แค่ให้ที่พักพิงกับเด็กหลงเท่านั้นคาสกินี่ก็เหงื่อแตกเลยครับก่อนที่เคียวจะถูกลูกค้านะครับเรียกไปเติมน้ำให้ซึ่งระหว่างที่เคียวไม่อยู่นะครับคาสกิก็เช็คเลยว่าน้องได้พูดอะไรเกี่ยวกับพวกเขาไปหรือเปล่าซึ่งน้องก็บอกว่าไม่ได้พูดนะครับคาสกิก็เลยบอกน้องว่าอย่าเรียกพ่อต่อหน้าคนคนนี้เด็ดขาดนะว่าเป็นพ่อซึ่งน้องก็ไม่เข้าใจหรอกครับแต่ก็รับปากว่าจะไม่พูดซึ่งเคียวก็ได้กลับมาพอดีครับและก็ถามว่าเข้าใจอะไรกันคาสกิก็เนียนต่อว่าพวกเขาได้รับจ็อบเป็นพี่เลี้ยงเด็กครับเคียวเนี่ยก็ไม่เชื่ออยู่แล้วครับก่อนที่จะไปจี้ถามว่าแล้วงานตูล่ะไปถึงไหนแล้วคาสกินี่เลิ่กลั่กเลยครับเอิมเออพวกพวกพวกเรากำลังทำอยู่นะเจ้าเลมาทำงานของนายส่วนฉันดูแลเด็กเลก็บอกฮะตูทำงานคนเดียวเลยเหรอวะเคียวก็บอกว่าฉันขยายเวลาให้ไม่ได้หรอกนะแน่ใจนะว่าไหว คาซึกินี่ก็แบบหน้าเขียวเลยครับเครียดเลยตูถามงี้ก่อนที่จะบอกว่าพวกเรามีปัญหานิดหน่อยนะพวกเราไม่แน่นอนมาแล้วสามวันเคียวเนี่ยก็เห็นใจนะครับก่อนที่จะถามว่าถ้าไม่มีเด็กเนี่ยพวกนายจะทำงานเสร็จใช่ไหมคาซึกิเนี่ยก็งงเลยครับฮะหมายความว่ายังไงวะเนี่ยเคียวจังก็บอกว่าตูจะดูแลเด็กให้ไงเฟ้ยคาซึกิเนี่ยก็สติหลุดไปแล้วครับเด็กว่าเคียวจังเนี่ยจะทำอันตรายต่อมิลิจังแต่พอสติกลับมาครับก็แบบเอ๊ะจริงเหรอเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าจะดูแลเด็กให้ใช่ไหมเคียวก็บอกว่าฉันจะดูแลเด็กให้เพื่อให้พวกนายโฟกัสงานได้คาซึกินี่อาปากค้างเลยครับแทบไม่เชื่อหูตัวเองแล้วจากนั้นสองพ่อนะครับก็ได้กลับบ้านมาพร้อมกับมิลิจังซึ่งมิลิจังนะครับก็ได้เก็บข้าวของเพราะว่าน้องนี่จะไปอยู่กับเคียวชั่วคราวครับส่วนพ่อนี่ก็แบบปวดหัวเลยตอนนี้งานที่เหลือของพวกเราเนี่ยคือการเดินทางแถมถ้าหากวันนี้เนี่ยไม่ได้ความช่วยเหลือจากเคียวแล้วก็พวกเราคงทำไม่ได้ซึ่งเลก็พูดเอาว่าถ้าเขารู้ความจริงเกี่ยวกับมิลิจังขึ้นมาจะเป็นยังไงคาซึกินี่ก็แบบทายหาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนเคียวฆ่าแน่ๆจากนั้นมิลิจังก็ได้บอกสองพ่อว่าพวกเราไปกันเถอะพ่อคาซึกินะครับก็ได้หันมาย้ำกับน้องว่าถ้าหากอยู่ต่อหน้าเคียวเนี่ยห้ามพูดถึงพ่อว่าเป็นพ่อเด็ดขาดมิลิจังเนี่ยก็ทำหน้างงครับกังวลอะไรขนาดนั้นแต่น้องก็เชื่อฟังครับรับปากว่าจะไม่เรียกจากนั้นสองพ่อนะครับก็ได้พามิลิจังเนี่ยไปไว้กับเคียวซึ่งเคียวก็ได้ย้ำ deadline ทั้งสองพ่อนะครับว่าต้องทำให้ทันสองพ่อนี่ก็แบบโอเคพวกเราจะพยายามก่อนที่จะบอกให้มิลิจังนะครับเป็นเด็กดีซึ่งน้องก็เกือบจะหลุดนะครับเรียกคาซึกิว่าพ่อดีที่พ่อนี่ห้ามไม่ทันครับจากนั้นพอสองพ่อไปทำงานเคียวจังเนี่ยก็ถามชื่อมิลิจังครับซึ่งน้องก็แนะนำตัวไปเหมือนทุกครั้งก่อนที่เคียวจังจะถามว่าอยากดื่มน้ำผลไม้ไหมมิลิจังได้ยินดังนั้นก็อ้าปากกว้างเลยครับก่อนจะบอกว่าอยากกินค่ะพี่เคียวเนี่ยก็ใจดีมากเลยครับทำการเช็คนมสดสตรอเบอรี่ปั่นให้กับมิลิจังดื่มก่อนที่เขาจะตบท้ายด้วยโซดาเล็กน้อยครับมิลิจังเนี่ยก็ตาเป็นประกายเลยเคียวก็บอกว่าเชิญดื่มได้เลยครับเจ้าหญิงน้อยพอดื่มเข้าไปมิลิจังก็ฟินสุดๆครับไม่เคยดื่มอะไรแบบนี้มาก่อนเลยยังกะว่าขึ้นสวรรค์แน่ขอบคุณนะคะพี่ชายทางด้านเลกับคาซึกิครับคาซึกิก็กังวลเรื่องลูกมากๆเลยเพราะเคียวจังเนี่ยเป็นคนเลือดเย็นกว่าที่คิดเลเนี่ยก็พูดนะว่าเคียวจังเนี่ยเป็นเสือผู้หญิงด้วยแหละคาซึกิเนี่ยยิ่งกังวลใหญ่เลยครับภาพของมิลิจังในชุดแต่งงานหอมแก้มเคียวแล้วก็บอกว่าหนูจะแต่งงานกับพี่เคียวละพ่อนี่ก็รับไม่ได้เลยครับตูต้องรีบทำงานให้เสร็จแล้วกลับไปรับลูกตูทางด้านมิลิจังน้องก็อยากรู้เรื่องงานของพ่อครับว่าพวกเขานี่ทำงานอะไรซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเคียวจังก็ได้อนุญาตให้น้องมิลิจังนะครับเรียกเขาว่าเคียวจังน้องก็ถามมาว่าป้าป๋าเอ้ยคาสึคุงกับเลคุงเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเคียวจังใช่ไหมและพี่เคียวจังรู้หรือเปล่าว่าพวกเขาทำงานอะไรเคียวจังก็บอกนะว่าแน่นอนฉันรู้น้องก็ดีใจมากๆครับและก็ถามว่าทั้งสองพ่อนี่ทำงานอะไรเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ยอมบอกหนูนะเคียวจังก็บอกว่ามันก็เป็นธรรมดานั่นแหละที่พวกเขาจะปิดเป็นความลับเพราะงานของพวกเขานี่พิเศษมากๆน้องนี่ก็ทำตาแวววับเลยครับอยากจะรู้ว่าพ่อทำงานอะไรเคียวจังก็บอกว่าคาซึกิน่ะเขาเป็นนักแสดงตลกน่ะ stand-up comedy น่ะรู้จักเปล่ามิลิจังนี่ก็แบบฮะนักแสดงตลกเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อสักนิดเคียวจังนี่ก็เนียนต่อครับว่าอาชีพของเขาเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำให้คนอื่นหัวเราะแต่มันก็ไม่ง่ายเลยที่ทำแบบนั้นมันก็เลยทำให้เขาจริงจังและเขาก็ไม่ค่อยอยากบอกใครเท่าไหร่ด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังทำงานอยู่มิลิจังก็ถามมาว่าแล้วเลคุงล่ะเคียวจังก็บอกว่าหมอนั่นน่ะเหรอเขาเป็นสุลต่านอับดุลลาชัยแห่งน้ำมันทางตะวันออกกลางน่ะ โอ้โหพูดมานี่โคตรโม้เลยเอ๊ะหรือว่าความจริงวะทางด้านสองพ่อนะครับทางคู่เนี่ยก็เร่งทำงานเลยซึ่งเลเนี่ยก็เป็นคนส่องเป้าหมายนะครับจากดาดฟ้าส่วนคาซึกิเนี่ยก็ลักลอบเข้าไปขโมยข้อมูลครับผ่านช่องแอร์ซึ่งคาซึกิก็บ่นถึงลูกสาวตลอดทางเลยครับจนเจ้าเลต้องบอกว่าเออเออตูรู้แล้วเงียบๆหน่อยดิวะทางด้านมิลลี่จังน้องก็ได้วาดรูปสองพ่อครับคนหนึ่งนี่เป็นตลกคนหนึ่งเป็นสุลต่านทางตะวันออกกลางซึ่งมิลลี่จังก็เกือบหลุดเรียกสองพ่อว่าพ่อนะครับเพราะว่าการบ้านของน้องเนี่ยต้องเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ซึ่งเคียวเนี่ยก็รู้เลยครับว่าน้องเรียกทั้งสองคนว่าพ่อแต่เขาเนี่ยก็ทำเป็นไม่สนใจครับก่อนที่เคียวจะได้ถามมิลลี่จังว่ามิลลี่จังนี่อยากกลับบ้านไหมน้องก็บอกว่าน้องไม่อยากกลับครับน้องอยู่ที่นี่โอเคมากๆเคียวก็ถามว่าครอบครัวเธอไม่กังวลเหรอที่ปล่อยให้เธอไปอยู่กับคนที่ไม่รู้จักน้องก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยคาสึคุงกับเลคุงน่ะหนูอยากอยู่กับพวกเขาตลอดไปเลยนั่นก็เลยทำให้เคียวนะครับเริ่มมั่นใจแล้วว่าความสัมพันธ์ของมิลลี่จังกับพวกคาซึกินั้นมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบพี่เลี้ยงและก็เด็กเลี้ยงครับและเมื่อยิ่งน้องเล่านะครับมันก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจเพราะว่าน้องได้บอกว่าน้องรักทั้งสองพ่อมากๆทั้งๆที่คาซึกิบอกว่านี่เป็นการรับเลี้ยงเด็กแค่นั้นพอทั้งสองพ่อกลับมาครับคาซึกิก็กังวลมากครับก่อนที่เคียวจะบอกว่าตอนนี้น้องหลับไปแล้วคาซึกิเนี่ยก็โล่งใจครับพอหันไปเห็นมิริจังกำลังหลับอยู่แล้วคาซึกิก็ได้เอาข้อมูลนะครับให้กับเคียวจังและก็ถามว่ามิริจังไม่ได้พูดอะไรแปลกๆออกมาใช่ไหมเคียวก็ถามว่าอะไรแปลกๆอย่างนั้นเหรอซึ่งคาซึกิเนี่ยก็ต้องเนียนนะครับก่อนที่เลจะได้เข้าไปอุ้มมิริจังกลับบ้านระหว่างที่กำลังจะอุ้มน้องออกไปนะครับน้องก็ได้ละเมอว่าคุณพ่อเลจ๋าคาซึกิเนี่ยก็เลิ่กลั่กเลยครับรีบหันไปแก้ตัวกับเคียวก่อนที่มิริจังจะได้ละเมอว่าคุณพ่อคาซึกิระเบิดไปแล้วคาซึกินี่กำหมัดเลยครับฮะเมื่อกี้ว่าไงนะพอได้เห็นว่ามิริจังหลับอยู่นี่ก็โล่งใจครับก่อนจะบอกเคียวจังว่าขอพาเธอกลับบ้านไปหาครอบครัวก่อนนะเคียวจังก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าพอได้แล้วไม่ต้องโกหกอีกต่อไปฉันรู้หมดแล้วคาซึกินี่ก็ถึงกับหน้าซีดเลยครับตายแน่ตูจากนั้นในวันต่อมามิริจังก็ได้ออกไปอ่านรายงานพ่อแม่ของฉันให้เพื่อนๆฟังครับซึ่งทุกคนก็ประทับใจมากๆพอแม่ๆได้รู้ว่าทั้งคู่นี้ทำอาชีพอะไรพวกเธอก็แชทกันใหญ่เลยครับว้ายเศรษฐีน้ำมันแหละดูท่าทางจะรวยแฮะฉันได้กลิ่นของเงินเอาจริงๆเลยแม่บ้านเหล่านี้เนี่ยแล้วจากนั้นมิริจังก็ได้เข้าไปสวมกอดพ่อครับซึ่งพ่อก็ขอบคุณน้องครับที่เขียนรายงานไปแบบนั้นจากนั้นทั้งสองพ่อก็ไปรับค่าจ้างจากเคียวจังคาซึกิก็ตีมึนครับแหมเคียวจังละก็รู้ทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยทำไมไม่บอกล่ะเคียวจังก็บอกว่าพวกนายจำไว้ซะนะว่าพวกนายน่ะซ่อนอะไรจากฉันไม่ได้หรอกก่อนที่จะหันมาย้ำทั้งคู่ว่าโลกของพวกเรานั้นจะให้เด็กเข้ามายุ่มย่ำไม่ได้เพราะพวกเราน่ะจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งพวกนายถูกมองว่าหักหลังองค์กรขึ้นมาผลที่ตามมาในพวกนายคงรู้ดีและอีกอย่างพวกเราคือคนที่ฆ่าพ่อของน้องถ้าหากน้องรู้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยพวกนายก็แบ่งเวลาให้เธอบ้างนะเพราะตอนนี้ฉันเองก็เริ่มจะเข้าใจพวกนายบ้างแล้วว่าทำไมถึงทำแบบนั้นมิริจังน่ะเป็นเด็กดีมากๆบางทีอาจจะเปลี่ยนพวกนายไปก็ได้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ก็เถอะว่าจะไปทางที่ดีหรือไม่ดีแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าพวกเราจะตายตอนไหนก็ได้และคำถามสุดท้ายพวกนายจะรับมันได้หรือเปล่าถ้าหากว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นซึ่งการที่เคียวพูดแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงสองหนุ่มมากๆครับและก็มิริจังด้วยและเรื่องอะไรจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในตอนหน้าครับ